รหัส 389 ต่างจาก 398 อีตรงซี่รู้เยอะ อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ครอบครัวก็ระเบิดเถิดเทิง คนนั้นว่าอย่างนั้น คนนี้ว่าอย่างนี้ ตินั่น เร่งนี่ เราก็เป็นภูเขา เลข 8 นั่นคือตัวเรา รู้เยอะ เรียนอย่างเดียวเลยเนิร์ด ไม่ได้สนใจอะไร เรียน พวกนี้ก็เชียร์ใหญ่เลยนะ พ่อแม่พี่น้องเนี่ย เอาเลยสู้มันเลยไปเลย ไม่กล้า กลัว กลัวผิด ชาติตระกูลเป็นราศีออกของนักสู้ ตัวเองเป็นราศีตก กูก็ตกอยู่กับที่แหละ อยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้ เรียนหัวผุ เพราะฉะนั้นคนกล้าเนี่ยจะมีแค่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ผิดรู้ถูก ไม่รู้สี่รู้แปด กูรู้อย่างเดียว กูต้องลุย ก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้อง ยุไปเลย ไม่รู้แรงเราเลย ยุเราลูกเดียว เราไม่กล้าไปหรอก เรากลัว เราก็จะอยู่กับที่ บื้อไปเลย ถ้าคนรอบข้างเพื่อนฝูงอะไรก็โหดังๆ กันทั้งนั้น เป็นไฟเลยเผาเรา แต่ละคนก็โห ดังๆ มาจากตระกูลใหญ่ เรามาจากตระกูลนักรบ เพราะฉะนั้นเราก็กลัว กลัวจะรบผิดรบถูก สามนะไม้สายฟ้า ครอบครัวเราเป็นนักสู้ แล้วแปดนั่นคือตัวเราเป็นดินภูเขา กฎเกณฑ์เยอะ แล้วท่ามกลางคนมีชื่อเสียง มีอำนาจบารมี ใหญ่ๆ โตๆ ทั้งนั้นที่อยู่รอบตัวเรา เราก็เลยสับสน เราก็ต้องเพิ่มธาตุทองสีขาวทรงกลม มันจะได้มีคนเข้าข้างเราบ้าง มีคนเห็นใจ มีคนเดินเคียงข้าง จูงมือ โอบไหล่ เชียร์ แล้วเราก็ต้องรู้จักทำมาหากิน เราก็เลยต้องเพิ่มธาตุน้ำ ก่อนจะนอนน่ะ เอาขวดลิตรเลย ใส่น้ำสะอาดสะอาด วางไว้ข้างตัว ตื่นมาดื่มเลยให้มากที่สุด มันจะทำให้เราสดชื่น เอาน้ำลูบท้องไว้ก่อน ดีท็อกซ์ไอ้เรื่องเก่าๆให้ออกไป แต่เรื่องร้อนๆทั้งนั้นน่ะ เรื่องแรงๆทั้งนั้น ล้างไปให้สะอาดด้วยน้ำ แล้วจิบน้ำทุกชั่วโมง คนเราอะขาดน้ำไม่ได้ โดยเฉพาะตอนหลับ อ้าปาก คอแห้ง ร่างกายก็เหื่อออก เสียน้ำ เพราะฉะนั้นตื่นมาทั้งกลางวันและกลางคืนต้องรีบจิบน้ำ ไปปัสสาวะก็ต้องรีบดื่มให้เท่ากับที่ปัสสาวะออกไป ไม่งั้นร่างกายขาดน้ำสมองฝ่อ โง่ไปเลย ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ต้องช่วยตัวเองด้วยการเอาน้ำเข้าไปเพิ่มปริมาณสมอง อย่าให้สมองแห้ง พวกหมอผ่าตัดอะ พอ 60 ก็เออละ อัลไซเมอร์ สมองฝ่อ เพราะไม่กินน้ำตอนผ่าตัด ไม่มีธุรกิจอื่น นอกจากก้มหน้าก้มตาผ่า เราก็เหมือนกัน ก้มหน้าก้มตาฟังคำสั่ง แต่ไม่ทำนะ ฟังแต่ไม่ทำ เพราะว่าไม่กล้า นี่ถ้าเรามีคุณสมบัติอย่างเดียวของน้ำอะ เราก็จะกล้านะคะ น้ำเนี่ยจะไหลไปตามท่อตามสายยาง รั่วออกมาเขาก็อุดละไม่ให้ออก ไหลไปตามคลองตามคู ไม่กล้า พอกระเซ็นหน่อยเขาก็กั้น ไม่ออกนอกลู่นอกทางไม่ได้ เอาขวดใส่ก็เป็นขวด เอาน้ำ เอาแก้วใส่ก็เป็นแก้ว สีแดงใส่เป็นสีแดง สีเขียวใส่เป็นสีเขียว เมื่อมีอิสระเราก็จะคืนร่าง ถ้าเราไม่เติมสองธาตุเนี่ย เราก็จะหัวใจวายตาย หัวใจล้มเหลว ปวดหลัง แปดตัวนั้นน่ะ ปวดหลัง ปวดมือ ปวดแขน พิการ ใช้มือเยอะ แล้วก็เท้าก็พัง มือเท้าแขนขาพังหมด พอเลข 3 ตัวนั้นคือเท้ากับตับ ตับทรุด ก็ห้ามดื่ม จะเป็นโรคตับ ตับ ตับ ปวดตับนี่ปวดกว่ามากกว่าอะไรหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่าใช้แอลกอฮอล์ ใช้น้ำเปล่าค่ะ แล้วชีวิตคุณจะดี ไม่รู้จะทำไงถามมา บอกวันเดือนปีเกิด ถามมาอาจารย์จะบอกให้นะคะ ง่ายๆ เลย อยากรวยไม่ต้องอายค่ะ คุณน่ะ พ่อแม่พี่น้องรวย แต่คุณไม่ได้รวย คุณเป็นภูเขา ต่อให้คุณสูงเท่าไหร่ คุณก็ไม่มีวันถึงฟ้า เพราะฟ้าจะหนีคุณไปเรื่อยๆ คุณเป็นได้อย่างมากก็แค่ต้นไม้ยอดหญ้าบนยอดเขาเท่านั้นเอง เสริมนะคะ เสริมเถอะค่ะ ทองนี่จะทำให้เรากลิ้ง ไม่ซื่อบื้อ มันจะทำให้เรากลิ้งไปทางโน้นทางนี้ทางซ้ายทางขวา น้ำก็จะทำให้เราไหลไป ไหลไปสู่โพ้นทะเล แก้ไม่ได้บอกมานะคะ